เทรนเนอร์
ครับ
คนดังแชมป์โลกมาล่อเป้าให้เราดูวิธีการล่อเป้าทำยังไงการฝึกซ้อมในแต่ละวันทำยังไงแม่ไม้มวยไทยวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวครูอีทบรรยายให้ด้วยนะ
ครับผม
อธิบายให้ฟังเลยนะครับว่ามันใช้ทำอะไรบ้างมีประโยชน์ยังไง
ครับผม ครับ ได้ครับ
อ่ะครูอีทโชว์เลยนะ
ครับผมโอเคครับ
เอาเลยครับตอนนี้ก็จัดสถานที่กันเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังคงอยู่ในค่ายมวยของครูอีทถ้างั้นเดี๋ยวผมหลบไกลๆก่อนดีกว่าเห็นเมื่อกี้ตอนซ้อมแล้วน้องมีขู่มีข่มด้วยแบบว่าอยู่ใกล้ๆบอกอยู่ใกล้ๆพี่ผมไม่รับผิดชอบนะถ้าโดนมา
อันตราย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 แน่นอน ไม่รับผิดชอบนะครับไม่รับผิดชอบ
ครูอีทลุยเลยนะ
<laughs> โอเคครับ
เตรียมไว้ทุกอย่างให้พร้อม
ได้ครับได้ทั้งสอง
ไม่มีบาดเจ็บนะครับ
ไม่มีบาดเจ็บครับ
โอเคนะ
ครับผม
เชิญเลยครับอาจารย์
เชิญเอาครับ ครับต่อไปเป็นการแสดงโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย น้ำเงินนะครับคุณเปรมอวงศรีหรือเปรมเรืองคำ แดงนั้น ธีรพัฒน์พรหมโสภาหรือเพชรลกฟ้าอนิตยาพรขุนแผนฟันม่านขุนแผนฟันม่านครับนี่ ย่างสามขุมไปทำอะไรครับ ท่านี้เป็นท่ายุงรำแพนท่ายุงรำแพนนะครับโดยคุณเปรมครับสามครั้งครับคุณเปรมแล้วย่างสามขุมขยับกลับไป ตามติดไปด้วย นาลายปั่นเสียนครับครั้งที่หนึ่งยังเฉยอยู่ ครั้งที่สองครับ อย่างเฉยขอพรจากเทพเทวดา ครั้งที่สามครับโอ้โหเข้าที่คอครับคอของทศกัณฐ์เลยส่วนแดงนะครับพระรามแผงสอนครับพระรามแผงสอน ครั้งที่ สองยังอยู่ ขอเทพเทวดาอีกครั้งนะครับ ส่วนน้ำเงินนะครับเป็นท่า ย่างสุกเกษมนะครับแล้วตัดไม้คมน้ำครับ การมวยไทยนั้นยิ่งยงมีพิษสงเหยี่ยงนาคาถึงเล็กก็เล็กปลาพันลูกหม้อว่ายอดคนมีพิษทั่วสารพางตลอดร่างรูขุมขนหากสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดินครับ ช้างสะบัดหางครับดูครับช้างสะบัดหางเข้าที่โกคูครับแหมลีลาใช้ได้เลยครับ หักงวงเอราวัณแล้วก็หักงวงไอราตามด้วยหิรันม้วนแผ่นดินอันนี้หักงวงเอราวัณครับ หักงวงช้างไอราช้างเอราวัณครับเป็นยังไงครับดูครับตามด้วยหิรันม้วนแผ่นดินคือศอกกลับครับ จระเข้ฟาดหาง คือการเตะด้วยเท้าหลังครับส้นเข้าที่กกหูครับโอ้โหจะเจ็บไม่เจ็บดูอาการเอาครับ โค่นรุกขมูลก็คือโค่นต้นไม้ใหญ่ครับ ดึงโอ้ยช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองแม่ พอใจปรบมือนะครับท่านผู้ชม หนุมานหักด่านครับ หนุมานหักด่านเป็นยังไงหนุมานหักด่านดูครับหนุมานหักด่าน เข่าแล้วก็ศอกครับ หักคอเอราวัณ หักคอเอราวัณ หักไปครับ สถานภูผาปั่นเสียนทศกัณฐ์ปั่นเสียนไกรสอนครับ ปั่นเสียนไกรสอน วานอนเหยียบสิงขอนครับ หักคอกุมภกันครับหักคอกุมภกันแม่ วิรุณโหกับครับ วิรุณโหกับถีบยันครับถีบยันไว้ วิรุณโหกับรามสูรคว้างขวานครับแม่ กาจิไข่พระพายคนที่ก่อนว่านอนหักดานประการเปิดโลกโครกนาสาอินทราคว้างจักรพลักหาบนผจญช้างสารหนุมานถวายแหวน ปั่นเสียนทศกัณฐ์ หรือสีบทยา พระรามเดินดง พระรามเหยียบลงกาครับเหยียบลงกาแบบไหน เหินเวหาบาทาลูกพักโอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับนับครับกรรมการโลกนับน้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ คือการโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบมวยไทยโบราณครับโดยค่ายมวยอนิตยาพรอวงศรีครับ โดยคุณเปรมแล้วก็คุณรกฟ้าครับ
นี่จบเรียบร้อยนะ
ครับจบแล้วครับปรบมือดังๆหน่อย
แหมเมื่อกี้ตื่นเต้นจริงๆชมรอบๆนี้ก็
ตื่นเต้นไหมครับ
ลุ้นกันเป็นแถว
กองเชียร์ลุ้นเลยครับ
สองคน
เจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บ
มานี่เลยมานี่เลย
มา
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวกันหน่อย
ขยับมาขยับมาขยับมายืนดีๆ
คนนี้
ชื่ออะไร
เด็กชายเปรมเรืองคำครับ
เด็กชายเปรมเรืองคำ
เปรมเรืองคำ
ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีวัฒน์พรหมโสภาครับ
ธีรวัฒน์พรหมโสภา
ธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์พรหมโสภาทั้งสองเป็นลูกศิษย์ที่เรียนมวยอยู่กับครูอีท
ครับ
เมื่อกี้ได้ดูกันไปแล้วครับสำหรับทั้งสองท่านที่มาโชว์ให้เราดูกันแบบเต็มรูปแบบสนุกสวยงามตื่นเต้น
ครับเป็นศาสตร์และศิลป์
ที่สำคัญนะครับครูอีทสิ่งที่ผมได้นอกจากความสนุกตื่นเต้นเมื่อสักครู่คือผมได้เห็นแม่ไม้มวยไทยอ่ะ
ครับผม
มันจะไม่รู้จะไปดูที่ไหนอะครูอีท
หาดูยากครับตัวหาดูยากครับ
นั่นสิ เห็นรูปเมื่อสักครู่นี้มายืนประกอบด้วยเป็นรูปอะไรครับ
นายขนมต้มครับ ปรมาจารย์มวยไทย
เพราะอะไรทำไมต้องเอามาให้เด็กๆเขาได้ดูได้เห็นทุกวัน
ให้กำลังใจครับเด็กจะได้มีกำลังใจในการสู้ในการต่อสู้กัน
เพราะนี่คือต้นแบบของแม่ไม้มวยไทยเลยนะขนมต้มเนี่ย
นี่แหละครับครับ
เมื่อกี้แม่ไม้มวยไทยชมกันไปแล้วอ้าว พร้อมแล้วครับผมพร้อมจะดูแชมป์โลกโดนเตะแล้ว
มันแล้วครับมันเชิญครับข้างบนครับข้างบนเวทีครับ
ได้มีโอกาสขึ้นมายืนบนสังเวียนผ้าใบอีกครั้งหนึ่งของสปอตไลท์ครับแต่ว่าในวันนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งเพราะว่าวันนี้ผมจะใกล้ชิดกับนักมวยในการซ้อมเป็นพิเศษเลยอาจจะมีโดนลูกหลงบ้างหรืออะไรยังไงเดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดโดนลูกหลงครูอีทบอกรับดูแลตลอด
ได้ครับ
แต่ว่าในการดูแลของครูอีทคือต้องมาอยู่มาซ้อมกินอยู่ในค่ายหนักกว่าเดิมอีกฮะไม่เอาแล้วครับ
กินนอนด้วยครับ ออกไปเที่ยวไม่ได้นะเที่ยวไม่ได้เลยนะ
โอ้ย <laughs> งั้นอย่าโดนดีกว่าครูอีทไหนแชมป์โลกอะไรครูอีทที่บอกจะมา
ครับผม นี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ใครครับ
แชมป์โลกสุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่น
วัดชัยนครหลวงโปรโมชั่นโอ้ย
WBO
ดังนะเนี่ย
ครับ
พี่วิยุครับ
WBU ครับ
บียู
WBU
พี่สวัสดีครับพี่ ไปยังไงมายังไงทำไมมาอยู่กับครูอีทได้ครับพี่
ก็เรียกมวยแล้วก็มา ช่วยกัน
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ก็ทำกิจการส่วนตัว
หลังจากได้แชมป์โลกประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดแล้ว
ครับ
วันนี้พร้อมแล้วนะพี่
ครับผม
โดนเต็มๆเลยนะ
ครับ
อ๋อปกติก็มาช่วยล่อเป้าอยู่ที่นี่เอาพี่โอ้เลยพี่ นี่ล่อเป้าล่ออะไรกันแต่ละวัน
นี่นะครับ ล่อเป้าเสร็จแล้วก็จะมีการปั้มกัน
ปั้
ปั้มอีก40 นาทีครับ
มนี่คือปั้มแบบนักมวย
ปั้มฟัดเอากำลังครับ
อ๋อ
ปั้มฟัดเอากำลังเพราะว่ามวยไทยต้องแข็งแกร่ง
ครับล็อกนอกล็อกในไล่แขน
ครับ ล็อกนอกล็อกในไล่แขนบีบจมูก
เสร็จจากปล้ำเดี๋ยวจะมีปล้ำให้ดูกัน
ปั้มเสร็จแล้วเราต้องมาให้จับกระสอบตีเป็นพันครับ เด้งตีเข่าเป็นพันครับ แล้วก็เตะอีกข้างละร้อย
เดี๋ยว
ข้างละร้อย5 ยกเป็น 500 ครั้ง
ควิด ใช้นับเลขผิดหรือเปล่า
ครับ
กระสอบเป็นพันเลยเหรอ
เป็นพันครับต้องเด้งตีเป็นพันให้ดู
สองโอ้
ครับ
เป็นพันไม่ต้องทำอะไรแล้วควิดวันๆเนี่ย
เพื่อความแข็งแกร่ง ครับ ครับมาจับตีเป็นพันอีกเป็นพันเสร็จแล้วต้องมาเสริมหมัดอีกนะครับเสริมหมัดต่อยต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้า
ครับ
ครับ เพื่อความแข็งแกร่งของแขน
มันจะไม่เก่งได้ยังไงอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วมา
ยังไม่หมดอีกเดี๋ยว
ยึดพื้นอีกมายึดพื้นอีกครับ
โอ้ย
ยึดพื้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ50 ครั้งแล้วก็1 นาทีครับพัก1 นาทีพักให้แบบนี้นะครับพัก
พักคือคำไม่อย่างเงี้ยนะ
ค้ำครับ1 นาทีอีก
แล้วเอาว่ากันต่ออีก
เอาอีกแล้วก็มาค้ำด้านนี้ เอาอีกแล้วคู่ครับกำกำปั้นคู่ตั้งแบบนี้เลย
มันจะไม่เก่งได้ยังไงทำกันอย่างนี้
ครับ ร่างกายต้องแกร่งครับทุกวันนี้ต้องแกร่ง
เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วกันว่าส่วนไหนเขาซ้อมอะไรกันบ้างยังไงบ้างจะได้ดูนะครับว่าความหนักหน่วงความแข็งแกร่งที่สำคัญที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นคือความมุมานะของนักมวยแต่ละคนน้องๆแต่ละคนว่าเขาทำอะไรกันบ้างและในช่วงนี้ก็ครูอิทเหนื่อยๆมากับผมเมื่อสักครู่แล้วเดี๋ยวจะได้พักกันก่อนท่านผู้ชมไปชมก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายมาเจอกันอีกรอบครับ
ครับผมครับ
อย่างที่บอกครับว่าวันนี้รายการเราค่อนข้างได้รับเกียรติเป็นอย่างมากมีผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทำรายการวันนี้มาค่อนข้างหลายคนและหนึ่งในนั้นก็อยู่กับผมตรงนี้ครับท่านดร.ปานวัฒน์ มณีแสงครับท่านเป็นประธานสโมสรกีฬามวยจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านดร.ครับวันนี้ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติกับสปอตไลท์ในวันนี้นะครับมาชมการถ่ายทำตั้งแต่ช่วงต้นด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นมีธุระกำลังจะกลับแต่พอเราเรียนเชิญก็ยินดีที่จะให้เกียรติ
ครับ พอดี ครับ ก็ยินดี
ครับผม
คือพูดถึงมวยไทยตอนนี้มันไปสากลแล้วนะฮะมันไปสู่สากลหมดแล้ว คือมวยไทยนะสมัยก่อนถ้าเกิดว่าเราบอกว่า เป็นกีฬาที่ต้องใช้กำลังความจริงไม่ใช่นะ
ครับ
มันต้องใช้สมองด้วยนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของนวอาวุธเนี่ย9อย่าง
ครับ
หมัดเท้าเข่าศอกโดยเฉพาะสมองต้องใช้
ครับ
นะฮะต้องใช้ คือต่อไปเนี่ยค่ายมวยแต่ละค่ายที่จะทำกันเนี่ยมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ
มันจะยกระดับขึ้นเพื่อรองรับไปสู่สากล
อืม
มากขึ้นก็คือในแต่ละค่ายเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของ เรื่องความสะอาด
อ๋อ
ในค่ายนะไม่ว่าจะเป็นยกมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องท่าเรื่องอาหารการกินก็จะมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาอย่างที่ครูสอนเมื่อกี้
ยกมาตรฐานยกคุณภาพขึ้นไปต้องเป็นสากลครับ ครับ อืม ครับ
เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา ที่พักจะต้องถูกสุขลักษณะอะไรพวกนี้นะฮะคือหมายความว่าเราจะก้าวไปสู่สากลในอนาคตเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมพื้นฐานเราต้องดีก็อยากฝากถึงว่าคือใครคิดที่จะมาทำค่ายมวยนะฮะการคัดเลือกคนการที่จะเข้ามาสู่กระบวนการตรงนี้มันก็ต้องคิดหนักหน่อยนะอนาคตนะเพื่อเตรียมไปสู่สากล
ครับ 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 ที่สำคัญต้องมีใจจริงที่จะทำ
ใจฮะ ยอมรับเนี่ยใจฮะใจเกินร้อยเนี่ย
ครับ
ครูอีทเนี่ยทำมวยมาหลายปี
ครับ
นะเมื่อก่อนผมก็จัดมวยด้วยกันจัดทุกครั้งดังทุกทีเป็นหนี้ทุกรายการ
<laughs> เอ้ผมชอบอย่างหลังจังเลยนะ นี่คือความยากของการทำมวย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้นะฮะเรื่องจริงฮะก็อยากจะฝากนะฮะให้สนับสนุนอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับก็ขอบคุณรายการนะฮะที่ให้เกียรติ
ครับผมและนี่คือความห่วงใยและคำแนะนำจากหนึ่งในหัวเรือใหญ่ของวงการมวยนะครับที่จะร่วมกันผลักดันต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับขอบพระคุณท่านดร.ด้วยครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่จะมีโอกาสถือเข็มขัดแชมป์อย่างนี้นี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานของค่ายมวยของครูอีทที่ทำมาได้นะครับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่านักมวยในสังกัดนั่นเอง
ครับผม ครับผม ครับ
ครูอีทครับทำต่างๆนานามา เมื่อสักครู่ ได้ชมทุกอย่างไปแล้วกระบวนการขั้นตอนต่างๆภาระหน้าที่ของครูอีท และได้ยืนยันกับผมแล้วว่าเหนื่อย
เหนื่อยครับ
แต่ไม่ท้อ
ไม่มีท้อ
ม
<laughs> สงสารเด็กครับ
ันให้อะไรกับครูอีทสิ่งที่ทำมาทั้งหมด
ให้ความสุขครับแค่นั้นแหละ เราได้ช่วยเหลือเด็กตัวน้อยๆบางทีบ้าน
ครับ
แยกทางกันครับพ่อแม่แยกทางกัน เราได้ดูแลเขา คือคำว่าครูนะครับ
ครับ คือบางทีมันขัดแย้งกันนะครูอีทนะสำหรับคำว่าได้ความสุขแต่แลกมาด้วยความเหนื่อยบางคนเขาไม่ยอมนะ
ครับผม เหนื่อย ครับ
ทำไมครูอีทยอม
ผมยอมครับยอมเพื่อความสุขของเยาวชน เยาวชนได้ประสบผลสำเร็จก็มีความสุขแล้ว
จะยังทำต่อไปใช่ไหมครับครูอีท
ต่อไปแน่นอนครับจนกว่าจะหมดแรง
จะ วางแผนยังไงบ้างครับครูอีทในการถ่ายทอดเลือดใหม่ที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้
ครับ คือ วิชาความรู้นี่ผมจะหนึ่ง มันเป็นวิชาที่ติดตัวมาสะสมมาประมาณ30
ครับ
กว่าปี
ครับ
อันดับที่สองนี่ได้จากเพื่อนฝูงลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ที่มาช่วยกันถ่ายทอดความรู้
ครับ
นะครับอันดับที่สามก็ มีการอบรมที่ไหนเราพยายามศึกษามา
ครับ
เพื่อให้เขาสืบสานเป็นมรดกของไทยสืบต่อไปครับ
ครับ
นี่นะครับ
วางเป้าไว้ว่าจะไปถึงจุดไหนครับ
ผมคิดว่าเด็กนะครับถ้าไม่หลงทางเสียก่อนนะครับไม่หลงทางหลงเวเสียก่อนผมว่าถึงโอลิมปิก ไม่ว่าจะเป็นคุณเปรมนะครับคุณเปรม สายตาเขาดีแล้ว ทักษะการออกหมัดเขาดีเยี่ยมเลย
ครับ
ครับ
นี่คือจุดมุ่งหมายสูงสุดเลยที่ตั้งไว้แต่จะไปถึงหรือไม่ถึงไม่สำคัญเพราะทุกวันนี้ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ครูอีทได้ทำสำเร็จนั่นคือ
ครับผม
การ พัฒนาสังคม
ครับผม
การนำเด็กมาอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่คือครูอีทบัวใหญ่ครับอาจารย์อาทิตย์ทบวงศรีกับแนวทางการใช้ชีวิตดีๆและการ ดูแลเด็กๆในสังคมพัฒนาทุกอย่างขึ้นมาจนมีวันนี้ซึ่งสิ่งเดียวที่ครูอีทได้สำหรับท่านผู้ชมที่รับทราบกันก็อย่างที่ผมรู้ครับก็คือความสุข
ทางใจครับความสุขทางใจ
ทางใจเม็ดเงินไม่ใช่
ไม่สำคัญครับ
เรื่องสำคัญ
ครับผม
ไม่มีเงินอยู่ได้ที่นี่มีเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม
ใครที่สนใจนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนหรือว่าโตแล้วก็ได้แต่ขออย่างเดียวให้คุณมีใจจริง
ได้ครับ ครับ
มาหาครูอีทบัวใหญ่นี่แหละครับอาจารย์อาทิตย์ทบวงศรีปั้นมาแล้วหลายคน
ครับผม
ดามศรีจันทร์หนึ่งในนั้นครับคือผลผลิตที่สำเร็จของครูอีทนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยครับสำหรับอาจารย์อาทิตย์พบวงศรีครับที่เปิดโอกาสให้สปอตไลท์เข้ามาเยี่ยมเยียนค่ายมวยแห่งนี้ แล้วก็ได้ชมลีลาศิลปะการต่อสู้ที่สวยงาม ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับแม่ไม้มวยไทยการออกอาวุธต่างๆ รวมไปถึงวินัยดีๆ ที่ผมน่าจะเอาไปใช้เป็นแบบอย่างด้วยสำหรับสิ่งที่ได้จากค่ายมวยวันนี้ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับหวังว่าผมจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมที่ค่ายมวยแห่งนี้อีก
ครับยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลยครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามชมนะครับการฝึกการออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมครูเปรมจันยา Sports คลับนะครับจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ในการเล่นกล้ามเนื้อส่วนของหน้าแขนนั่นเองครับโปรแกรมในการฝึกก็เช่นเคยครับท่านผู้ชมครับเป็นโปรแกรม Compound Set นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีท่า Concentration และต่อด้วยท่า Hammer Curl นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ Concentration นะครับจับดัมเบลครับใช้ข้อศอกนะครับ วางที่ต้นขาด้านในนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเข้าหาระดับคางของตัวเองนะครับ ทั้งหมด10 ครั้งเหมือนกันครับ ออกแรงยกขึ้นมาให้ท่านผู้ชมนั้นหายใจออกครับผ่อนแรงให้หายใจเข้าครับ กล้ามเนื้อที่เราบริหารตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนด้านหน้านั่นเองครับหรือว่าชื่อกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่าไบเซป นะครับ ข้างขวาเสร็จแล้วครับก็เปลี่ยนข้างมาเป็นข้างซ้ายเหมือนกันครับ เมื่อครบแล้ว มาต่อกันที่ท่าที่2เลยครับเป็นท่า standing hammer curl นะครับ standing hammer curl นะครับจะจับดัมเบลขึ้นมายืน นะครับ จับดัมเบลขึ้นมายืนนะครับ พร้อมแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับยกดัมเบลขึ้นมาอยู่ที่นะครับระดับหัวไหล่นะครับ ครับข้างละ10 ครั้งเหมือนกันนะครับ เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนด้านหน้า ให้มีความคมชัด แล้วก็ให้มีการเพิ่มขนาดให้มากขึ้นนั่นเองครับท่านผู้ชม เราจะทำอย่างนี้กันทั้งหมดนะครับ ทำต่อเนื่องกัน2ท่านะครับเราเรียกว่าเป็น1เซตเซตละ10ครั้ง ทำทั้งหมด3เซตด้วยกันครับท่านผู้ชม ครับหรือถ้าท่านใดที่แข็งแรงแล้วสามารถเพิ่มจาก3เซต เป็น6เซตก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับโปรแกรมการฝึกโปรแกรม compound set อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าอยากให้มีรูปร่างดีอยากให้ตัวเองแข็งแรงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่าลืมศึกษาเทคนิคและวิธีการเล่นที่ผมได้แนะนำท่านผู้ชมมาข้างต้นแล้วนะครับแล้วก็ไปหมั่นฝึกฝนแล้วก็ขยันนะครับแล้วก็มีวินัยในการเล่นด้วยครับจะทำให้ร่างกายของท่านแข็งแรงแล้วก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนครับสัปดาห์หน้าครับมาติดตามชมเทคนิคแล้วก็วิธีในการเล่นในกล้ามเนื้อส่วนต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามชมครับกับผมครูเปรมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ